สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวของนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสมาชิกใหม่ของผมนะครับ ซึ่งผมซื้อมาเพื่อให้มันแมทกับคันคันนี้เลยนะครับ แรกๆว่าจะขายคันไม่ขายแล้ว หายาก <laughs> หายากเหลือเกินนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรนะ เราใช้ไปเลยจบๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เอส แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ จี หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ จี นะครับผม นี่กล่องเขาอยู่นี่ <laughs> ผมจะให้ดูว่ามันแมทกันยังไงนะครับ นี่สังเกตว่ามันจะมีสีน้ำเงินนะครับ นี่สีเดียวกันเลยครับผม เนี่ยสีเดียวกันเลยครับ แหม่มันสวยจริงนะ เออ แล้วผมเป็นคนชอบสีม่วงสีน้ำเงินอะไรเงี้ย สีม่วงสีน้ำเงินสีดำอะไรเงี้ย นี่เป็นไงทุกคนสวยปะนี่เฮ้ยมันโคตรแมทอะเดี๋ยวไปซื้อตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน เออ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรอบ อ่า แปดจุดสองต่อหนึ่งนะครับผม สีลูกปืนนะครับ พลังเบรกที่ให้มาเนี่ยห้ากิโลนะครับ แล้วก็น้ำหนักของเขา สองร้อยห้ากรัม นี่สองร้อยห้ากรัมนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ไอตัวสีลูกปืนตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปในรอกเนี่ยได้อีก ห้าตัว ห้าตลับอะเออ สี่ตลับนี้ก็คือนี่ตรงหนอบนี้ อีกหนึ่งตลับนี่ตรงหนอนน่ะ นี่ตรงหนอนตรงนี้นะครับ นี่ นี่ตรงหนอนตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดออกมาจะเป็นวูดนะ แต่ถามผมว่าไม่อัพได้ไหม ก็ได้นะ ผมไปตีมาโคตรไกลเลย ตีได้ระยะดีนะครับ แต่เหยื่อเราต้องประมาณ ห้ากรัมขึ้นไปนะครับ โอ้โห ตีแบบไกลมากนะครับ ตีไกล แล้วก็เบรกเนิบดีนะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเออแม่งเอาให้มันแมทก็พอแล้ว แต่ที่ไหนได้มันใช้ดีเว้ยนะครับ แต่เสียนิดนึงนะครับ ก็เสียก็คือมันหนัก สองร้อยห้ากรัมโคตรหนักเลย แต่ก็โอเคครับ เพราะคันมันเบา อ่า คันแค่ผม คันผมมันแค่ร้อยกรัมเองนะครับ ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เมื่อยอะไรนักหนา โอเค อ่ะ เราเรามาดูว่าผมเป็นคนที่มือใหญ่อยู่แล้วนะ มือแบบโคตรใหญ่ มิดเลยนะ โอ้โห เวลาตกนี่เหมือนแบบแค่แบบจับคันนะ ไม่เห็นรอก ตอนนี้มันรอกมันเพียวจริงๆ มันแบบมันเป็นแบนเห็นไหมเนี่ย มันแบนแบน อ่า ใครใช้ตัวนี้อยู่ก็ มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมแนะนำได้นะครับ เราจะเสริมเพิ่มแล้วก็แต่งยังไงนะครับ แต่ส่วนมากผมก็ จะไม่ค่อย แต่งรอกแบบเยอะนะ เพราะว่าไม่มีตังค์นะ <laughs> ตัวนี้ผมทำเพิ่มก็คือใส่ลูกปืนเลสตูดิโอเข้าไปนะครับ ยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่ แต่ข้อเสียก็คือมันมีเสียงดัง ดังฟีดอะไรอย่างเงี้ย ก็ บางคนก็ชอบบางคนก็แบบไม่ชอบนะครับ บางคนก็แบบชอบเงียบๆนะ อย่างผมเนี่ยไม่ชอบแบบเสียงมันดังฟีดฟีดอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมไม่ชอบนะครับ แต่ด้วยความที่ใส่เลสตูดิโอเข้าไปแล้วมัน มันลื่นดี มันตีไกลนะครับ ก็เลยใส่เลสตูดิโอเข้าไปนะครับผม ใส่แค่สองตัวนะ ตัวตัวนี้แล้วก็ ตัวตัวนี้ อ่า นานาก็รู้อยู่แล้วว่าตรงไหนนะครับ ส่วนตรงนี้ อ่า ตรง knob นะครับ ผมยังไม่เปลี่ยนนะ แต่ผมก็แต่งเพิ่มนะครับ ไม่ใช่แต่งเพิ่มก็คือโมเพิ่มอ่ะ เห็นไหม เป็น เป็นบูทนั่นน่ะนะ โอ้โห ยัง ยังลื่นอ่ะ นะ อันนี้เป็นบูทนะครับ เนี่ย เป็นบูท ทั้งตัวบนตัวล่างเลยนะครับ วิธีของผมเนี่ย ถ้ามาจากโรงงาน เขาจะใส่ จาระบีมา แล้วมันทำให้มีความหนืดสูงนะครับ ผมก็ไปล้างจาระบีออกหมดเลยนะครับ ตัวบูทที่อยู่ตรงเนี้ย เอาออกมาล้างด้วยนะครับ ออกมาล้างจนหมดเลย แล้วทีนี้เราใส่บูทกลับเข้าไป แล้วก็ฉีดน้ำมันของชิมาโน่เข้าไป นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย อ่า fitting เป๊ะครับ เนี่ย ไม่โยกเลยนะ ไม่โยกเลย อ่า ลื่นจริงครับ ถ้าลื่นอย่างนี้ผมก็ไม่อัพแล้วครับ อันนี้แค่เป็นบูทยังลื่นขนาดนี้นะ ไม่อัพ ไม่อัพเกรดละ อ่า ใช้แค่นี้ ตัวนี้ก็น่าจะใช้กันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้ไม่น่าจะขายละ เดี๋ยวผมจะมีคันที่ขาย อ่า อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นคันเวทสิบยี่สิบ เดี๋ยวผมขอไปลองก่อน นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผม โอเคครับ ผมก็มารีวิวสมาชิกใหม่ผมประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็มีนาๆเข้ามากดไลค์ กด Subscribe เนี่ย อ่า ก็เยอะพอสมควรนะ ก็ขอบคุณนาๆจริงๆนะครับผม ไม่คิดว่ามันจะ อ่า มาได้ประมาณนี้นะ ด้วยความชอบของเรานะครับผม ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ